ก่อนรักมุ้งมิ้งกันสุดพลัง รักกันแล้วบิ้ววันละสามเวลากลัวนาฬิกาหยุดเดิน แต่งงานโถมกว่าวันรวมญาติโลก ตื่นเถอะวัยรุ่น ช่วยดึงสติกลับมา เพราะนี่มันแค่เริ่มต้น ใครกันบอกว่าชีวิต happy ending มากที่สุด คือวันแต่งงาน ใช่ คุณคิดถูก แต่แค่วันนั้นแหละ เพราะโลกนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคน เผื่อใจผจญกับกองทัพญาติเอาไว้ได้เลย ไม่ว่าใครกำลังกุมขมับกับเรื่องวุ่นที่เป็นอยู่ Mongkol Major ขอกล้ารับประกันว่าถ้าเจอตระกูลนี้ เรื่องใหญ่แป้งแค่ไหนก็อาจหดเล็กเป็นฝุ่นได้ในพริบตา เตรียมต้อนรับการกลับมาของตระกูลฟีเวอร์ ที่เคยถล่มรายได้สูงสุดตลอดกาล ภาพจำกากันที่ใครๆจะต้องหมั่นเขี้ยวพวกเขายกโคตร My Big Fat Greek Wedding 2 แต่งอีกทีตระกูลจี้วายป่วง สี่รุ่นปะทะสามเรื่องโลกแตกของตระกูลกรีกพีคสุด รุ่นรักร้อนเสี่ยงมอดดับ จากมาสาวมั่น อัพขั้นสู่แม่สุดเปรี้ยว ทูล่า หวานใจเอียน คู่รักกรัดมันที่ต้องงัดทุกท่าลีลาเด็ด สะกิดต่อมไฟรักของตัวเองให้กลับมาจี๊ดจ๊าดเหมือนตอน spark กันใหม่
Dad.
ๆ รุ่นโด๊ปไข่แค่ทำไมแค่เลขอายุ เพราะทะเบียนสมรสเป็นเหตุธรรมเนียมกรีกถือเคล็ด งานแต่งของรุ่นเฉียด แปดสิบ จึงต้องเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่อย่าหวังว่ามันจะง่าย จงจำเอาไว้ ถ้ามารไม่มาระฆังวิวาไม่มีได้ลั่น รุ่นลูกหัวแข็ง ดื้อไม่ไว้หน้า เชื่อเถอะว่าตอนเด็กใครๆก็อยากโตมาสนุกกับอิสระ แต่คงไม่ใช่สำหรับครอบครัวกรีก ที่ตามตื้อติดเป็นกาวร้อนขนาดนี้รู้ปะปารีสบอก
Every day of my life is Greek club.
ตบท้ายด้วยรุ่นป้าขาเมาส์ฝอยระยะเผาขน นอกจากลุคสุดแซ่บเผ็ดระดับพริก สิบ เม็ดแล้ว เรื่องชาวบ้านที่ออกจากปากป้าวูล่า ก็แฉได้ไม่แคร์หูใครทั้งสิ้น พร้อมด้วยเหล่าบรรดาญาติๆที่เตรียมยกขบวนมาจี้ผู้ชมให้จี๊ดจ๊าดตามสไตล์ กรีก
If your knees are open, shut your eyes.
บอกเลยว่ากลับมาคราวนี้จะมีแค่เส้นกั้นบางๆระหว่าง สุขสันต์กับชวนหมั่นเคี้ยว เปรี้ยวสา My Big Fat Greek Wedding 2 แต่งอีกที ตระกูลจี้วายป่วง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ แสบปนคันพร้อมกันในโรงภาพยนตร์